พร้อมครับ อุ้ยรัวรัวรัวเลย อ๋อยิงรัวได้ด้วย ครับยิง
เพื่อนๆกดติดตามให้ออโต้ถึง 1,000 คนเร็วๆนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ออโต้ก็จะมารีวิวปืนเนิร์ฟนะคะ
โอ้โห ปืนเนิร์ฟนะครับ ตัวนี้สั่งมาใหม่นะครับ ของพี่เซตก็มีหลายกระบอกนะ แต่วันนี้เราจะมาแกะดู
ออโต้มีต้อง
เท่าไหร่
เยอะๆ 1,000 ค่ะ
<laughs> นี่แต่คราวนี้เราจะมาแกะดู
ออโต้มีต้อง เยอะเลย
เยอะมากเหรอครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้ดู แล้วก็จะมาแข่งยิงกับปืนของพี่เซตนะ ว่าใครจะแม่นกว่า โอเคนะครับ แกะกันเลยให้พี่เซตแกะยังไงครับ
ไก่นะครับ
แกะเลย
เรามันจะ
เลยใช่ไหม
ใช่แล้วกระบอกหนึ่งแรงมาก
โอ้ โอ้ นี่นะครับ
ขอโต้
โอ้โห
ปืนนี้ผมเคยมีอยู่ที่โคราชมันใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันพัง
ใหญ่สีน้ำเงินใช่ไหม
มันพัง
ใช่แต่ว่ามันพัง
ใช่อันนี้จะเป็นขนาด M ของพี่เซตที่เคยมีเป็นขนาด L สีน้ำเงิน
ใช่
โอเค แกะออกมาจากถุงเลยครับ ให้พี่เซตช่วยดูให้หน่อย
นี่ครับเชฟคนหล่อ
ครับ นี่หนึ่งกล่องจะมีปืนแล้วก็มี
ลูกกระสุน
กระสุน
กระสุนแถมมาให้
เยอะอุ้ยมีเป้าด้วย
อุ้ยเขามีถ่านแถมมาด้วยนะครับนี่
แสดงว่าอันนี้ใช้ถ่าน
แล้วมีเป้าด้วย
ฮะ มีเป้าด้วยเหรอ นี่เดี๋ยวมันลองความแม่นกันนะครับ
อากาศที่เทเทเทนะ
กล่องหนึ่งเขาให้มาเขาให้กระสุนมาสะประมาณ4แพ็ค
แพ็คละเท่าไหร่ครับ
แพ็คละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10นัดครับผม
สี่
อู้ก็40 นัดเลยเหรอ โอ้โห
โอ
ไหนใน้ฐานะที่พี่เซตเคยเล่นมาก่อนให้พี่เซตสาธิตให้ออโต้ดูหน่อยนะครับ
ครับผม
นี่ครับ เราแกะตรงนี้ครับ
แป๊บหนึ่งครับ
ตรงนี้นิดนึงโอเค
เดี๋ยวมัน
อธิบาย
ต้อง เวลาใส่กระสุนเราต้องอันนี้ออกมาแล้วก็ใส่กระสุนพอเสร็จปุ๊บเราก็ปิด
ครับ
ต้องปิดให้เป็นเสียงนี้เพราะไม่งั้นมันจะไม่ล็อกมันจะไม่แน่น
ปุ๊บ แล้วก็ยิงได้
ยังยิงไม่ได้ครับเราต้องเปิดอันนี้ก่อนจะยิงได้เป็นสวิตช์เปิดออน
อันนี้คือ อ๋อ ไหน ให้ออโต้ดูสิลูก อ้าว แล้วถ่านตัวนี้ล่ะใส่ ต้องใส่เลยหรือยัง
ถ่านต้องใส่ตรง
นี่
นี้ครับต้องเอาน็อตมา
อ๋อ
นี่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวนะไปหาไขควงแป๊บนึงครับ
ครับ
อันนี้นะครับ เราก็ต้องมาใส่ถ่านตรงด้ามปืนกันนะครับ
เท ออกเลย
นี่นะครับ เราก็จะใส่ถ่านตรงนี้4ก้อนนะครับ
ครับ
โอเค แล้วก็ปิดฝา ตึ๊ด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 
นี่ครับดูผมดูหน้าผม
โอเคครับ อันนี้เราก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะคร
ครั
บ
ทำไมผมยิ้มไม่ได้
ับ
พี่เซตบรรจุกระสุนให้ออโต้ดูหน่อยครับ
ทำไมผมยิ้มไม่ได้
ได้ครับเราจะมา
เดี๋ยวเราบรรจุกระสุนให้เต็มก่อนนะครับ พี่เซตบรรจุกระสุนเลยใส่ตึ๊ด
ใส่กันเลย น่าจะแบบติดนิ้วแล้วก็เต็ม
นี่ครับ ฟลุปลงล็อกมาเราจะมา test ยิงเข้ากับกระจกตัวนี้ อันนี้คือเปิดนะครับ
ครับอันนี้คือเปิดนะครับพอเปิดปุ๊บมันจะมีเสียง
ก็จะมีเสียงนะครับผม โอเคพร้อมนะครับ ต้องเริ่มยิง
ยิงเลย
อุ้ยโอ้ยกดรัวๆเลยครับ อุ้ยเจ๋งอ่ะ อุ้ย อุ้ย นี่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  โอ้โหยังไม่หมดครับยิงต่อเนื่องต่อเนื่อง20 นัดนะครับ โอ้โห ถือว่าแรงนะครับเนี่ย
ใช่ครับแรงมาก
โอ้โห ค่อยๆไล่มาค่อยๆไล่มา ค่อยๆไล่มาจะออกไหมจะออกไหม
ไปเร็วไปอีกไปอีกไปอีก
อีกทีนึงครับอีกครับยิงเรื่อยๆเลย ยิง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 โอ้โห ดูสิ อย่างเจ๋งอ่ะเท่มากเลยปืนเนี้ย ให้พี่เจษลองดู ให้พี่เจษลองมั่ง
เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่กระสุนนะครับแล้วผมจะดีดนิ้วปุ๊บมันเนี่ยจะแบบมีกระสุนเต็มเลยโอเคครับใน 3 2 1นี่ครับผมเต็มเลย
โอเค ไหนลองดูสิ นี่ครับพร้อม
พี่เชฟทำได้ไงอย่างเงี้ย
ใช่ดีดนิ้วทีเดียวก็ กระสุนเต็มเลยสุดยอดมากนะครับพี่เจษพร้อมครับอุ้ยรัวรัวรัวเลย เจ๋ง อุ้ยปืนรัวเลยครับปืนกลครับ
หมดแล้วแป๊บเดียว
อุ้ย20 นัดหมดเร็วมากอ่ะดูดิ โอ้โห
เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ
เราจะมาแข่งอะไรกันดีครับ
เดี๋ยว เราจะมาแข่งยิงอันนี้กัน
ยิ งเป้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราเอาเป้าแปะไว้
ใครที่ได้แต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็จะชนะ
เดี๋ยวเราจะมาแข่งยิงเป้านะครับเดี๋ยวเราขอเวลาเตรียมสถานที่แป๊บนึงก็ไปเอาปืนของพี่เซตมา2กระบอกนะครับ
ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมารีวิวปืนลูกซองกัน
โอ้โหอย่างเท่เหมือนจริงมากๆเลยครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูพี่เซตกับออโต้รีวิวปืนลูกซองนะครับปืนเนิร์ฟลูกซองอันนี้นะครับ นี่มีกระสุนด้วยนะครับกด ติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วคลิปต่อไปเราจะมารีวิวปืนเนิร์ฟลูกซองเหมือนจริงมากครับแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งก็เป็น ปืนมังกรดราก้อน
ครับอันนี้เดี๋ยวปืนนี้เราจะใช้วันนี้นะครับ
โอเคครับปืนนี้เราจะเล่นวันนี้กันเลยพร้อมกับปืนออโต้ปืนกลปืนเนิร์ฟสุดเท่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะครับยิงเป้านี่เป้าตัวนี้วันนี้เราจะแข่ง2กระบอก
ครับผม
ก็คือมีปืนมังกรดราก้อนของพี่เซตกับปืนกล ของออโต
กีตาร์กีตาร์กีตา
้ แต่ว่าเราจะแข่งอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะยิงปืนนี้ก่อนนะพี่เซต
ครับผม
ยิง20นัดคนละ1ครั้ง แล้วเรามายิงใส่เป้าตัวเนี้ย ดูซิว่ามารวมคะแนนกันใครจะเป็นคนชนะโอเคไหม
ครับพี่เชษเริ่ม
แล้วก็แมตช์ที่2เราก็จะมายิงปืนดราก้อนตัวนี้ของพี่เซต
พี่เชษยิงก่อนครับ
เหมือนกันเก็บคะแนนนะครับมาดูว่าใครจะเป็น
พี่เชษยิงก่อน
ผู้ชนะพร้อมยัง
ครับผมพร้อมแล้ว
พี่เชษเริ่มก่อนโรนัลโดครับ
คุณคือใครครับ โอ้โหโรนัลโดเหรอ
ชู
โอ้โรนัลโดทำงี้เหรอแล้วพี่เซตล่ะพี่เซตคือใครครับ
ชู
ผมเป็นเนย์มาร์ครับ
เนย์มาร์ครับเนย์มาร์ทำยังไงครับ
นี่ครับ
โอ้ หนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้ติดไหมครับ
ไม่ติดครับ อันนี้อีกหนึ่งนัด
ดูนะครับ20นัดเลยครับ
โอ้ไม่โดน
ยิงให้หมด20นัดเลยครับ อุ้ย
อย่าเอาวงกลมนะ
โดนโดนโดน โอ้ย
วงกลมนะไม่คุยด้วยนะ
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวเราจะมารวมคะแนนกันนะครับ โอ้ยโอ้ยตรงกลางโดนแต่ไม่ติดนะครับ อุ้ย
เอา
ยิงเล็งเล็งนะสุดท้ายโอ้โห
ไม่โดนครับผม
จบแล้วนะครับเดี๋ยวกรรมการจะเก็บคะแนนนะครับ
ครับ
พี่เซตได้62แต้มมาออโต้ครับ ออโต้ครับเริ่ม
ดีนะที่ไม่ได้ได้เลข
ต่อไปผู้ท้าชิงคนที่2นะครับผู้แข่งขันคนที่2นะครับออโต้โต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 มา20นัดนะครับ 1 2 3
ครับ เอ้ยไม่โดน
ไม่เป็นไรครับยิงไปเลยมีตั้ง20นัด ยิงมาเลยโอ้นั่นแหละยิงมาเลยยิงครับ เล็งครับเล็งครับ ยิงครับ ยิงครับกดลงมาหน่อยครับ ครับยิง อุ้ยอู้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 ต่ำลงมาอีกครับ เฮ้ยออกแล้วครับออกแล้วครับออกยิงเลยครับยิงเลย ยิงเลยครับ
เอา
อู้ อู้ สีเหลืองไหมอู้อุ้ย ไหนดูครับหมดยังหมดแล้วนะครับเราจะมานับคะแนนกันครับพี่เซต
ผมได้
กับ42
42นะครับรอบนี้พี่เซฟเป็นฝ่ายชนะเดี๋ยวเราไปแก้ตัวปืนเล็กกันข้างในบ้านไปลุย
ก่อนอื่นนะครับเราก่อนที่จะไปยิงเนี่ยเราจะมาดูกันว่าปืนเนี่ยมันใช้งานใช้งานยังไง
ครับผม
ครับซึ่งเรากดยิงอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องกดอย่างนี้ก่อนปุ๊บแล้วเราก็จะยิง
อ๋อ ชักก่อนแล้วก็ค่อยเหนี่ยวไกปั้งโอเค
ครับสามารถยิงรัวๆอย่างนี้ได้นะครับ
อ๋อยิงรัวได้ด้วย เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยมีกี่นัดครับ
มีทั้งหมด6นัดครับผม
โอเคครับ6นัด มาครับเราจะมาเล่นเกมที่2นะครับไป โอเคนัดที่2ครับ นัดที่2อู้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 10แต้มเดี๋ยวเราจะไปตรวจอีกทีว่า10แต้มจริงหรือเปล่านะ อ้าวนัดที่3ครับ โอ้โห โอเคนัดที่5นัดที่5ครับ
ผมน้อยมาก
ก็เรามีแค่6นัดครับ โอเคนัดสุดท้ายครับ
นัดสุดท้าย
โอเค นัดที่6ครับ โอเค
มีไหมอ่ะ
อันนี้ได้เท่าไหร่ครับพี่เซต เมื่อกี้เท่าไหร่นะ28แล้วเหรอ
กับ28
10 เยอะนะ
อัน ครับ
เข้าไปใน10เยอะเนาะ
ครับ10เยอะกว่า
เป็น38ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
38แต
แล้วก็ช้นะ
มยังครับ ต่อไปตามพี่เซตนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ
ผมใช้
เริ่มครับ โอ เค
อย่าเดียว
โอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอ้กดต่ำลงมาหน่อย นี่ครับ นัดสุดท้าย10โอ้ยเจ๋งนะครับ8เป็น30เกมนี้ออโต้เป็นฝ่ายชนะแล้วเราก็คือเสมอกันโอเคครับไป
30
โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็จบการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว
ผมครับ
สวัสดี
ดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ ไปเจอ คลิป
กันคลิปหน้านะครับ
หน้าครับแล้วคลิปหน้าจะใช้ปืนนี้นะคะ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ